สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูพิกุลนะคะวันนี้เจอกันที่ห้องเรียนครูพิกุลมาโรงเรียนแล้วแต่เด็กๆยังยังต้อง ดูแลตัวเองที่บ้านก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนของพี่ๆมัธยมค่ะนะคะพี่มัธยมหนึ่งถึงมัธยมสามมาเรียนนะคะวันนี้น้องๆก็ยังมาไม่ได้นะคะน้องยังเล็กอยู่นะคะให้น้องดูแลตัวเองที่บ้านก่อนนะคะอ่ะสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้หน่วย ลอยกระทงค่ะ ไหนใครอยากไปลอยกระทงยกมือขึ้น อ่าครูพิกุลอยากไปลอยกระทงนะคะครูพิกุลจะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะว่าลอยกระทง เขาทำกันอย่างไรแล้วทำไมต้องมีวันลอยกระทงไปดูกันเลยค่ะ การลอยกระทงเป็นพิธีอย่างหนึ่งนะคะที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะมักจะทำกันในวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะคะก็จะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนใส่ลงไปในสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะคะที่เราเรียกว่ากระทงนะคะแล้วเราก็นำไปลอยในน้ำวัตถุประสงค์ในการลอยก็เพื่อ ขอ ขอขมาแม่น้ำนะคะ ที่ทำให้แม่น้ำสกปรกนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่น้ำที่ให้เรามีน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ บางคนลอยกระทงก็เพื่อนำความทุกข์หรือความไม่ดีของตัวเองนะคะให้ลอยไปกับกระทงนะคะเพื่อให้ตัวเองน่ะได้พบกับสิ่งที่ดีๆนะคะให้ตัวเองมีความสุขให้ครอบครัวตัวเองมีความสุขนั่นเองนะคะ นอกจากวันลอยกระทงเด็กๆจะได้ลอยกระทงแล้วเด็กๆก็ยังได้ดูการประกวดนางนพมาศนะคะ มีการประกวดหนูน้อยนพมาศค่ะเด็กๆน่ารักน่ารักของคุณครูนะคะไปประกวดกันได้เลยนะคะจะได้เป็นหนูน้อยนพมาศนะคะนอกนั้นเขาก็ยังมีการลอยโคมไฟค่ะแล้วก็สิ่งที่ทำให้เด็กๆตื่นเต้นที่สุดก็คือจุดพลุนั่นเองนะคะเด็กๆจะให้จะได้เห็นพลุนะคะสวยงามมากเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เด็กๆทราบประวัติของวันลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะวันนี้ครูพิกุลมีงานให้เด็กๆทำให้เด็กๆวาดรูปนะคะวาดรูปประสบการณ์ของเด็กๆที่เด็กๆเคยไปลอยกระทงนะคะไปลอยกระทงเอ๊ะเขาลอยเวลาไหนเนาะกลางวันกลางคืนหรือตอนไหน วาดภาพบรรยากาศการลอยกระทงมาส่งคุณครูนะคะ ครูพิกุลกับคุณครูนกจะคอยตรวจค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ